สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉัน ออมปริยางามสง่าค่ะ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคซึ่งจดทะเบียนแล้วจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อรายงานผลการดำเนินงานของกองทุนตลอดทั้งปี รวมถึงทิศทางการดำเนินงานในอนาคตให้สมาชิกได้รับทราบค่ะ
กองทุนสำรองเลี้ยงชีพพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคซึ่งจดทะเบียนแล้ว จัดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนายสุชาติโชติกธีรกุล รองผู้ว่าการบัญชีและการเงิน ประธานคณะกรรมการกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เป็นประธานในการประชุม โดยที่ประชุมครั้งนี้มีวาระการประชุมสำคัญสำคัญ อาทิ การชี้แจงถึงผลงานดำเนินงานของกองทุน ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่กองทุนมีสินทรัพย์รวม สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า ล้านบาท แบ่งเป็นตราสารหนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบหก ล้านบาท ตราสารทุน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสอง ล้านบาท ตราสารผสม หกร้อยสามสิบสอง ล้านบาท ตราสารทุนในต่างประเทศ สองพันยี่สิบสาม ล้านบาท การขออนุมัติงบประมาณค่าใช้จ่ายการดำเนินงานของกองทุน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การประชุมครั้งนี้ยังได้เชิญตัวแทนจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงศรีและบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน ยู โอ บี มาให้ความรู้และวิเคราะห์แนวโน้มการลงทุนในหลักทรัพย์ประเภทต่างๆ ที่มีผลตอบแทนแตกต่างกันไป ให้กับสมาชิกกองทุนได้รับทราบแนวทางการลงทุนในอนาคต ขณะเดียวกันคณะกรรมการกองทุนยังเปิดโอกาสให้สมาชิกกองทุนซักถามข้อสงสัยและนำเสนอความคิดเห็นต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงานของกองทุนค่ะ
การจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคซึ่งจดทะเบียนแล้ว จะนำความคิดเห็นจากสมาชิกกองทุน ไปปรับปรุงพัฒนาการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพ ส่งผลต่อความมั่นคงของสมาชิกค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันออมปริยางามสง่าขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ